ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ผมพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจาน เจ เอ็น บี เอ ทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบ มีนาคม สองพันยี่สิบสาม วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ของอเมริกาประจำเช้าวันจันทร์ครับ ลงสนามทั้งหมดถึง แปด คู่ครับ และก็อีกหนึ่งคู่ที่ยกมาวิเคราะห์วันนี้ครับ เป็นการพบกันของคู่ดึกครับตีสองครึ่งคืนวันอาทิตย์ครับบรุกลินเนสครับเปิดบ้านบาร์เคลย์เซ็นเตอร์ตอนตีสองครึ่งครับต้อนรับการเยือนของเดนเวอร์นักเก็ตครับทีมอันดับหนึ่งของสายตะวันตกครับโดยโค้ชของบรุกลินเนสคือชาร์กวอนครับและโค้ชของเดนเวอร์นักเก็ต คือไมเคิลมาโลน เอาละฮะก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับไปดูผลงานเกมล่าสุดของทางด้านบรุกลินเนสเจ้าบ้านครับก็เปิดบ้านแพ้กับสคราเมนโตคิงไปครับทีมแกร่งจากสายตะวันตก เก้าสิบหกต่อหนึ่งร้อยหนึ่ง ครับ โดยผู้เล่นที่ทำสกอร์สูงสุดวันนั้นครับฝั่งเจ้าบ้านบรุกลินเนสคือมิเกลบริดเจส ยี่สิบสาม แต้ม สี่ รีบาวด์ สอง แอสซิสต์ครับเสริมด้วยสเปนเซอร์ดินวิดดี้ สิบแปด แต้ม สาม รีบาวด์ เจ็ด แอสซิสต์และนิโคลัสแคคตันครับ สิบสี่ แต้ม สิบสี่ รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลครับแต่สุดท้ายครับภาพรวมสู้คิงไม่ได้จริงๆครับ ข้ามไปดูทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตกันบ้างครับ ก็ต้องเล่นสองคืนติดอีกแล้วครับ เกมล่าสุดบุกไปเยือนนิวยอร์กนิกส์ครับแล้วก็แพ้ไปแบบพลิกล็อกครับหนึ่งร้อยสิบต่อหนึ่งร้อยสิบหกครับ โดยผู้เล่นที่ทำสกอร์สูงสุดวันนั้นครับเป็นทางด้านจาเมาเมเร่ครับยี่สิบห้าแต้มสี่รีบาวด์หกแอสซิสต์ครับและมหาเทพนิโคลาโยคิชกดไปยี่สิบสี่แต้มสิบรีบาวด์แปดแอสซิสต์เป็นดับเบิลดับเบิลครับอารอนกอร์ดอนสิบสี่แต้มห้ารีบาวด์เจ็ดแอสซิสต์สุดท้ายครับเดนเวอร์นักเก็ตแพ้นิวยอร์กนิกส์ไปแบบหักปากกาเซียนครับ เอาละฮะโรทวายส่งรายชื่อผู้เล่นในเกมนี้มาแล้วครับ เริ่มจากเจ้าบ้านครับทางด้านบรุกลินเนสครับวันนี้ส่งมาชุดใหญ่ไฟกระพริบเท่าที่มีอยู่ครับพอยต์การ์ดเป็นสเปนเซอร์ดินวิดดี้ครับ ส่วนมิเกลบิดเจสครับแม่ทัพของทีมก็ยืนในตำแหน่งชูตติ้งการ์ด คาเมรอนจอห์นสันครับยืนในตำแหน่ง small forward ครับและโดเรียนเฟนนี่สมิธวันนี้ก็ช่วยเกมรับเป็นหลักครับยืนในตำแหน่ง power forward และดาวรุ่งอย่างนิโคลัสแคลกตันครับยืนในตำแหน่งเซนเตอร์คุมวงในครับ วันนี้ก็ศึกหนักแน่นอนครับสำหรับแคลกสตันเพราะต้องดวลกับโยคิชครับ ไปดูผู้เล่นฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตครับทีมอันดับหนึ่งของสายตะวันตกนำโดยการ์ดจอมฉลาดอย่างจามาลเมเร่ครับในตำแหน่ง point guard ส่วนเคนทาเวสคาเวลโป๊ปครับยืนในตำแหน่ง shooting guard ไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์ครับยืนในตำแหน่ง small forward ครับคนนี้ได้ทั้งรุกและรับครับรวมถึงอารอนกอร์ดอนครับเจ้าพ่อมหาดังครับยืนในตำแหน่ง power forward ครับและแม่ทัพของทีมครับตัวเต็ง เอ็ม วี พี เหมือนเดิมนิโคลาโยคิช ยืนเซนเตอร์คุมวงในครับวันนี้นะถือว่ามาชุดใหญ่จริงๆครับสำหรับเดนเวอร์ เราไปอัปเดตผู้เล่นบาดเจ็บกันนิดนึงครับบรุกลินเนตเจ้าบ้านมีเจ้าตัวปัญหาอย่างเบนซิมมอนครับเจ็บเข่ากลับมาได้หลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมครับ ส่วนทางด้านโคลินกิเลสพีครับของทางเดนเวอร์นักเก็ตครับก็เจ็บน่องลงไม่ได้เช่นกันในเกมนี้ครับแต่ไม่ได้มีความสลักสำคัญอะไรมากครับสำหรับเดนเวอร์ครับ และนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ครับ ทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตครับเป็นทีมเยือนก็จริงครับแต่อันดับหนึ่งของสายตะวันตกครับลงเล่น สี่สิบเจ็ด แพ้แค่ ยี่สิบสี่ ส่วนบรุกลินเนตเจ้าบ้านวันนี้ครับเจอศึกหนักแน่นอนครับบรุกลินเนตในฤดูกาลนี้อยู่ที่ สามสิบเก้า เกมครับชนะแพ้ไป สามสิบเอ็ด เกม รั้งอันดับ หก ของสายตะวันออกครับ ก็สุ่มเสี่ยงที่จะหล่นมาในโซนเพลย์อินเหมือนกันครับตอนนี้ก็ยังถือว่ายังอยู่ในโซนเพลย์ออฟครับเพราะฉะนั้นผลการแข่งขันในเกมนี้ถือว่าสำคัญกับเจ้าบ้านบรุกลินเนตอย่างยิ่งครับแต่ถ้าเทียบผู้เล่นตำแหน่งต่อตำแหน่งครับบอกตรงๆว่าเดนเวอร์นักเก็ตเหนือกว่าจริงๆครับ matchup ครับนิโคลาโยคิช ยี่สิบสี่จุดแปด แต้มต่อเกมครับมิเกลบิดเจสของเจ้าบ้าน สิบเก้าจุดหนึ่ง แต้มต่อเกมเท่านั้นครับเปอร์เซ็นต์ field goal ผิดกันเยอะครับเพราะนิโคลาโยคิชครับถือว่าเทพจริงๆครับแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นการชูตระยะใกล้ครับ วันนี้ครับมองยังไงเดนเวอร์นักเก็ตก็เป็นต่อทางด้านบรุกลินเนสอยู่ดีครับแม้จะมาเยือนครับ ทัศนะของจารย์เจในวันนี้ครับถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าครับผู้เล่นของทั้งสองทีมครับบรุกลินเนตครับเป็นรองทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตแทบทุกตำแหน่งครับ แม้บรุกลินเนตจะเล่นในบ้านแล้วก็มีเสียงเชียร์จากแฟนในบ้านก็ตามครับแต่ผมมองยังไงวันนี้ก็ไม่น่าจะต้านเดนเวอร์อยู่ครับแม้เดนเวอร์เองจะโชว์ฟอร์มไม่ดีมาหลายเกมแล้วก็ตามครับวันนี้ครับผมขอเลือกไปที่เดนเวอร์นักเก็ตครับบุกมาคว้าชัยนะฮะเหนือบรุกลินเนตได้ครับ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ